สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม สวัสดียามเที่ยงนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับลมหนาวมาแล้ว แม่แม่หลาย ๆ ท่านแม่แม่ทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเมนูของทีมงานเราวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ
สวัสดีค้รับผม
ได้ยังเนาะ ได้ยัง
เนื้อครับผม
วันนี้เฮากินเนื้องัวนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพิพัฒน์มาก ๆ เลยนะครับ ผมที่ส่งมอบคะแนนมาให้ ทีมงานของเราได้กิน เนื้อในวันนี้คือว่าวันนี้เราจะทำก้อยกันนะครับกินก้อย เราก็หาซื้อมาหลายวันแล้วนะครับ หาซื้อมาโดนแล้ว พอเห็นจักเทียนะครับร้านเนื้อนี่ ตอนแรกเขาแจ้งว่า สิซื้อเนื้อแล้วก็ซื้อกล้วยให้พ่อใหญ่แต่ว่าพอดีเห็นตลาดเนื้อนะครับ กล้วยนี่ กล้วยนี่หายากมากเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ ตามอ่าหมู่บ้านนะครับ ผมคุณแม่ครับ เราอยู่ตามหมู่บ้านแล้วก็เราไม่ได้อยู่ใกล้เมืองนะครับ ก็เลยทำให้หาอาหารของช้างหรือว่าหากล้วยนี่ยากมากนะครับ ผม วันนี้ผมก็เลยได้แต่เนื้อมานะครับ วันหน้าเดี๋ยวถ้าผมอยู่ใกล้เมือง ผมก็จะไปซื้อกล้วยมาให้พ่อใหญ่นะครับ ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะครับ ผม หลายวันแล้วนะครับ ผมหาไม่เจอนะครับร้านเนื้อ ทุกวันก็มีแต่ส้มตำแล้วก็ อ่า ยังก็
กับก๋วยเตี๋ยวโอก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา
เกาเหลา เกาเหลานะครับ ผม
ทำก๋วยเตี๋ยว
วันนี้มีโอกาส ผ่านมาทางนี้นะครับควานแจ็คเจอเขียงเนื้อนะครับเขียงเนื้อพอดีนะครับควานแจ็คก็เลยซื้อมานะครับ ให้ทีมงานได้กินกัน ก็ ขอบพระคุณพี่พัฒน์ที่มอบคะแนนส่งคะแนนมาให้เรานะครับ ได้กินอาหาร ถ้าพูดได้
ทุกทุกอย่างเลย
เออสุดยอดเลย ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับเรามาทัวร์เนาะ เนื้อนี่สุดยอดเนื้อนะครับสุดยอดอาหารเด้อ
ซอยได้ไหมนี่แบบซอยจุ
ซอย
บ่ต้องเดี๋ยวนะ
ซอยจุ
ซอยจุกับคนเจียวยากอีกแล้ว
ซอยเป็นอย่างแซ่บนี่
อ๋อบ่ต้องซอยอยู่ดอก
ก้อยวัดหลุด
ก้อยนั่นแหละ
อืม
นั่นนะครับยังไม่หมดกลัว
ลมหนาวมาแล้วนะครับผม
โอ้หนาวแห้งเด้ออีแม่เด้อครับ
หลายวี่หลายวันแล้วที่เราไม่ได้พบเจอกันนะครับ ผมวันนี้ มีเนื้อก็เลยมา
เราเรา
ถ่ายนะครับถ่ายบรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับ ผมให้ แม่ เอฟ ซี ได้ รับดูรับชมกันนะครับ ผม นี่ก็เป็นอาหารของ อาหารคนนะครับ <laughs> อาหารถ้าเป็น ภาษาบ้านๆเขาก็ว่าอาหารสิงโตนะครับ มันดิบนะครับ ผม ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆที่ อ่าไม่ทานเนื้อแล้วก็ไม่ทานอาหารดิบด้วยนะครับ ผม วันนี้เราจะ
ทีมงานบางคนเพิ่นก็บ่น ทีมงานบางคนเพิ่นก็บ่กินกินดิบเนาะบางคนก็กินสุกก็กลัวกลัว
ครับ คั่วเอา ง่ายๆ บ่กินดิบกะขัวเอานะครับผมขัว
ไม่บอกกินดิบ
แต่ว่ากับ บ่ได้นำดอกเนาะอาหารสุกๆดิบๆเนาะ
แม่น
กินสุกดีกว่าครับแต่ว่า เขาว่าคันเนื้องัวแล้วมันถึกถึกไฟแล้วมันเหนียวเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่ง เดี๋ยวรอติดตามชมตอนพ่อครัวเพิ่นก้อยแล้วเฮ็ดแล้วเดี๋ยวแม่แม่มา
กำลัง
อ่ากินข้าวนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าผมเจอร้านกล้วยเดี๋ยวผมต่อไปก็จะเป็นอาหารของพ่อใหญ่เลยถ้าเจอกล้วยนะครับผมเพราะว่ามัน โอ้เราอยู่ไกลเมืองมากนะครับแม่แม่ครับไม่ใช่ว่าควานแจ็คไม่อยากซื้อกล้วยซื้ออะไรให้พ่อใหญ่เด้อแต่ว่า มันไม่มีจริงๆนะครับปัญหาไม่มีนะครับผม แต่ว่าเรื่องกล้วยตามหมู่บงหมู่บ้านก็มีนะครับก็ได้กินเรื่อย ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับทั้งกล้วยทั้งข้าวเหนียวแต่ว่า
แต่ก็ ช่วงเขาเกี่ยวข้าว ช่วงเขาเกี่ยวข้าวกล้วยบ่ค่อยออกปานใด
ช่วงเกี่ยวข้าวกล้วยบ่ค่อยมี
แม่น
พอน้ำหมู่บ้านบ่มีนะครับ ผ่านมาหลายหมู่บ้านแล้วไม่มี ตอนนี้พ่อครัวของเราก็ปรุงอาหารอยู่ครับ ก้อยบ่ได้เนาะ
ก้อย
เดี๋ยวรอมา รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับผมแม่ๆครับเดี๋ยวเราจะ พาไปดูพ่อใหญ่นะครับผม ตอนนี้ก็เข้า ช่วงฤดูหนาวแล้วนะครับผมอย่าลืมห่มผ้าหนาๆแล้วก็ใส่เสื้อหนาๆนะครับแม่ๆครับ แม่ๆก็ถามเข้ามาว่าควานแจ็คอยู่เขตไหนนะครับอยู่ที่อำเภอ อะไรนะครับควานแจ็คอยู่แถว อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับผมติดกับเขต โกสุมพิสัยนะครับ สารคามนะครับผมเป็นเขตก้ำกึ่งกัน เขตเชื่อมต่อนะครับ พ่อใหญ่ก็พักอยู่ตรงนี้นะครับผม ใหญ่ก็จะมีอาการ หนาวนะครับ <laughs> หนาว ช่วงเช้าควานแจ็คก็ไม่ได้อาบน้ำให้นะครับผม ก็จะมาอาบช่วงเที่ยงๆนะครับแดดร้อนๆหรือว่า ก่อนที่เราจะไปออกทัวร์นะครับช่วง ช่วงเย็นนะครับ ถึงจะอาบนะครับผม พ่อใหญ่ก็อยู่กิน อุดมสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วนอาหารหลากหลายนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยพ่อใหญ่สบายดีนะครับ แม่แม่หลายๆท่านหลายๆคนอาจจะคิดถึงพ่อใหญ่เนาะควานเจ๊กก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับผมช่วงนี้ ไลฟ์ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับผม พ่อใหญ่ก็สบายดีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่ส่งมอบให้ขอบขอบคุณนะครับทุกการ ถามไถ่เข้ามานะครับผม วันนี้เราก็ มีเนื้อนะครับวันนี้เราจะก้อยเนื้อเป็นอาหารเที่ยงกันนะครับกับทีมงาน ขอบคุณพี่พัฒน์อีกครั้งนะครับผม Happy Birthday ย้อนหลังพี่พัฒน์ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ช้างมาทัวร์นี้มีอาหารหลากหลายนะครับแม่แม่ไม่ต้องกลัวช้างผอมนะครับผมช้างอ้วนแน่นอน พ่อใหญ่ก็ไม่ <laughs> ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ไม่ได้อาบน้ำเลยเพราะว่าหนาวมากนะ ลมหนาวมาแล้วนะพ่อใหญ่ ผมมาพาพ่อใหญ่มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเจอมูลช้างของใครนะครับนี่ น่าจะมีช้างมาพักก่อนแล้วน่า น่าจะเป็นช่วงหน้าฝนหรือ สามสี่เดือนที่แล้วนะครับนี่ครับผม มาเจอรอยเก่าของใครไม่รู้นะครับ เจอมูลช้างของใครเนาะสร้างปริมาเนาะนี่เนาะ นี่เอ้ยมานำห้อยเก่าเขาเนาะสิมันบ่เนาะนี่ครับนี่ครับ หลักฐานยังอยู่เลยนะครับผมสร้างปริเนาะรายงานตัวเลยเด้อปริมาเขตนี่ เป็นมูลช้างน่าจะช้างไม่ไม่ใหญ่นะครับน่าจะเป็นช้างเล็ก ตอนนี้ก็เริ่ม หนาวแล้วก็ ลมแรงมากเลยนะครับผมแม่แม่นอนในเต็นท์นี่ก็ยังหนาวเลยนะครับต้องใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อสองสองสามชั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอนะครับช่วงที่พ่อครัวทำอาหารสุกเดี๋ยวเราจะ ไปรับประทานอาหารกันนะครับแม่แม่ครับผม เดี๋ยวรอติดตามตอนปรุงเครื่องปรุงอะไรเสร็จเดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับ เออครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห พี่น้องเลย มากินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อแม่แม่ครับนี่ครับหมอหนึ่งเลยนี่ ก้อยก้อยก้อยเอา นำข้าวไม่ใหญ่ยักบาทเด้อ จัก
กินปุง แม่เด้
มาครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับแม่แม่ครับ
อครับผมสวัสดีครับผม
เอาสดคำใหญ่นะควันเตา
อ่ะ อันนี้ไงเด้อเดี๋ยวนี้
เออเพื่อแม่แม่เนี่ยเอา
เฮ้ย เด้อครับเด้อโอ้ได้บ่กินดิบมันยังขอตัวขอบท่านอภัยเด้อครับอืม
เอา ปึ๊บเข้าไป เนาะ
เฮ้ย
กินปูกินปู
มานะครับผมแม่แม่ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผมวันนี้เมนูอาหาร เออเสียบ เป็นไหนขาดยัง ขาดยังบ่
พอดีเลย
พอดีบ่
ลำพอดี
พอดีเลยเสียบเลย
ดี เป็นเมนูอาหารเที่ยงที่วันนี้ที่ค่อนข้างที่จะ พิเศษนะครับพิเศษมากเลยวันนี้ ก้อยเนื้อครับเป็นว่าร้อยเลือดเป็นว่าใส่เลือดได้หลายนะครับ สำหรับอาหารเที่ยงวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่พัฒน์นะครับผมมากๆเลยนะครับ
ผู้ใดบ่คงพักกระเดาใส่น้ำ
มาครับผมแม่ๆครับทุกท่านทุกคนครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับข้าวเที่ยง แม่ๆท่านไหนที่ไม่ ทานอาหารดิบนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเอา
ไปไหมวะ นี่
นี่ครับนะก็ต้อง
ถ้าบ่ขมใส่นี่เด้อครับ
ใส่ผักกระดำดิ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย เออน้ำลายไหลเลยผมก็ได้กินเป็นตะแซ่บครับคนเตาก็ได้ ครับมีกันอยู่แค่นี้นะครับ ผมสี่ชีวิตห้าชีวิตกับ พ่อใหญ่ทองคำแล้วก็ พ่อใหญ่ทองขาวด้วยนะครับ ผมก็ดูแลกันไปนะครับ วันไหนที่หมานนะครับ เราก็ อ่ากินไป <laughs> ตาม ตาม บรรยากาศนะครับ ผมวันนี้พี่พัดก็เป็นเจ้ามือนะครับ ผม นี่ก็ได้อิ่ม ทำสำราญเลย โอ้ น้องผมบอกว่าชอบมากเลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้ รับประทานนานแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมก็ จะขออนุญาตทานข้าวนะครับ ผม ทานข้าวด้วยกันนะครับแม่ๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่ส่งมอบกำลังใจมาให้ขอบพระคุณพี่พัฒน์อีกครั้งนะครับ ที่ ส่งมอบคะแนนมาให้ ทีมงานของพ่อใหญ่ทองคำได้กิน ก้อยเนื้อในวันนี้นะครับ ผม ขอบพระคุณจากใจขอบพระคุณ อย่างยิ่งเลยนะครับพี่พัฒน์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ เดี๋ยวถ้าก่อนแจ้งเจอร้านกล้วยต่อไปก็จะเป็นอาหารของพ่อใหญ่นะครับผม รักและคิดถึงแม่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ